นายกพูดเองนะว่าไทยไม่เสียเปรียบ แล้วถ้ามันเสียเปรียบขึ้นมาคุณอนุทิน จะรับผิดชอบไหวไหม คุณจะเอาชีวิตคุณมารับผิดชอบไหวไหมสี่ข้อเนี่ย มันคือใบเบิกทางให้เขมรเข้ามาในประเทศไทย มันคือใบเบิกทางของการเปิดด่านแบบเงียบๆจำคำพูดผมให้ดีนะเราจะมีโอกาสเสียดินแดนอีกแล้วเขมรกลับไปแล้วถอยออกไปแล้วเปิดด่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกและมันมาคราวนี้มันมาไม่เหมือนเดิม มันมาคราวนี้มันไม่ได้มาพร้อมรถถังมันไม่ได้มาพร้อม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันจะมากับสหรัฐอเมริกา และเราจะต้องปฏิบัติตามสหรัฐอเมริกา จริงๆคุณอนุทินไม่ได้รู้เรื่องนี้หรอก แกเป็นนายกรัฐมนตรีวันๆแกต้องไปคิดหลายอย่างหน่อยจะคิดขายแร่ขายอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกก็ไม่รู้เรื่องแร่ถามว่าแร่เอิร์ธคืออะไรวะกูไม่รู้ฉะนั้นคุณอนุทินจะไปรู้ทุกเรื่องก็เป็นไปไม่ได้แกอาจจะโดนลูกน้องแกหลอก แกตื่นเต้นถึงขนาดแกต้องไลฟ์สดเลยบอกพี่น้องครับ เชื่อผมนะครับเอ่อผมบอกก่อนนะครับว่าเราไปครั้งนี้เนี่ยเราไม่เสียเปรียบครับเราได้เปรียบอย่างเดียวเลยครับ เออเห็นป่ะแกยังตื่นเต้นเลยขนาดก็แกกลัวคนด่าไง แกบอกไอ้ประเทศไทยนี่แม่งทำงานช้าขี้เกียจสันหลังยาวตัวเป็นขน สุดท้ายพอแกจะบินไปอะไรครับที่มาเลเซียแกบอกกับพี่น้องครับ นี่คือการไลฟ์สดวันนี้ผมจะเดินทางไปประเทศมาเลเซียก็ ผมขอยืนยันกับพี่น้องนะครับว่า เอ่อเราไม่เสียเปรียบครับ เราไม่มีทางเสียเปรียบครับถ้าเกิดเขมรยังไม่จะไม่ทำตามผมก็จะไม่เปิดด่านครับ ตอนนี้มันทำครบหมดเลยสี่ข้อ เป็นไงเปิดยังอะไอ้สี่ข้อเนี้ยมันจะทำให้เราเสียประโยชน์ เพราะไอ้สี่ข้อนี้มันจะถูกอ้างไปถึงอะไรครับไปถึง เอ็ม โอ ยู และคอยดูเขมรจะอ้าง เอ็ม โอ ยู หรือเปล่า การที่เขมรถอนกำลังออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จี้เราว่าเอาคุณถอนด้วย ทีนี้ทีนี้รัฐบาลงงเลยเอาถอนยังไงครับพี่พี่พี่มาเน็ตพี่ลองตอบผมหน่อยผมจะถอนยังไงก็ที่ที่ผมไม่ใช่ ภูมะเขือไม่ใช่ของคุณ ตาเมือนถมก็ไม่ใช่ของคุณ นะครับสันติภาพนี้มันจะต้องมาเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาเกี่ยวข้องและสันดานเขมรมันก็ต้องเอา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มาเล่นกับเราและมันก็จะบีบให้เราเนี่ยเหมือนกับคนทำผิดสัญญา ไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่ได้ลงไว้ต่อหน้าโดนัลด์ทรัมป์ ไอ้ทรัมป์เป็นไงครับไอ้ทรัมป์บอกไม่รู้คุยกันเองแล้วขี้เกียจคุยกับพวกมึงกูได้แร่หายากแล้วเรียบร้อยแล้วกูไม่คุยกับมึงแล้ว เดี๋ยวเหลืออย่างเดียวไปตกลงราคากันเดี๋ยวสักพักโดนัลด์ทรัมป์ก็จะบินมาไทยมาตกลงราคากันว่าจะยังไงใครจะขุดแล้วก็ยังไงเอ่อเก็บค่าภาคหลวงกันยังไงนะครับอะไรแบบเนี้ย นะเดี๋ยวมันก็มีคุณเชื่อผมเถอะ วันที่ทรัมป์จะมาเมืองไทยผมบอกแล้วทรัมป์เนี่ย มันอะไรฮะมันมาเนี่ยมันมาเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นทีนี้จะทำยังไงไอ้เรื่องถอนกำลังเนี่ย ถ้าเรื่องนี้มันไม่มีมูลนะ ก่อนที่นายกจะบินไปมาเลเซียประชุมคุณเห็นป่ะล่วงหน้าสองวันคือวันที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่กองบัญชาการกองทัพไทยแม่งเรียกสี่เหล่าทัพประชุมเลยแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าเราจะไม่ถอนกำลัง ก็แสดงว่าอะไร มันมีควันมาก่อนก่อนจะมีไฟไง มันเกิดควันมาก่อนแล้วยี่สิบหกเป็นไงครับยี่สิบหกก็ไปไปตกลงคือทหารนะเขารู้อยู่แล้วอนุทินบอกแล้วว่าไอเราได้เชิญประธานาธิบดีทรัมป์มาเยี่ยมเมืองไทย แล้วก็จะมาคุยเรื่องการค้ามาขอลดภาษี แล้วเขาทำเพื่อใครอ่ะไอคนที่ได้ประโยชน์คือพวกเจ้าสัวพวกนายทุน ไอพวกนี้ได้ประโยชน์พอลดภาษีไปแล้ว ภาษีในประเทศไม่ลด แล้วประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหน ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ ภาษีประเทศไทยขึ้นแล้วขึ้นเลยขึ้นแล้วไม่มีลด คุณจะไปคุยกับมันจบได้ยังไงก็ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ยังคาตูดอยู่เนี่ย ถ้าตราบใดคุณยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไม่ได้คุณคุณก็ยังอยู่กันอย่างเงี้ยคุณก็ต้องยิงกันฆ่ากันก็ต้องมาทะเลาะกันและการอยู่ยาวๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าประเทศไทยสักวันหนึ่งจะหมดแผ่นดินรัฐบาลนะคุณอนุทินกล้าพูดความจริงไหมว่าคุณไม่ได้ไปคุยเรื่องแร่หายากอะแร่โมนาไซต์แร่โคลัมไบต์และแร่แทนทาไนต์สามตัวเนี้ยที่เขาเอาไปใช้ทางความมั่นคงเขาเอาไปใช้ทางทหารเนี่ย คนที่จะมาทำงานขุดแร่พวกนี้จะมาทำแร่พวกนี้ สุดท้ายคนเขมรทั้งนั้นเลย คุณกำลังลากเขมรเข้ามาประเทศไทย คือสองวันที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพไทยเนี่ยเขาก็ประชุมกันเขาไม่ฟังนะครับว่ารัฐบาลคุณจะไปคุยอะไรยังไงก็คุณก็คุยไปพอไปลงนามสันติภาพเสร็จปั๊บ มันเป็นบันไดไหลลงไปเลยนะคณะกรรมการ เจ บี ซี เนี่ย คุยกันไม่รู้เรื่องก็พื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วก็มีการมีการคุยกันเรื่องการถอนกำลังเรื่องการอะไร มันเริ่มต้นแต่เราเรายื่นใบเบิกทางให้กับเขมรแล้ว มันเหมือนกับเราจะทำดีนะเราเป็นผู้ชนะเราเป็นคนกำหนดเกมแต่เกมที่เรากำหนดเนี่ยเสือกไปกำหนดให้เขมรเข้ามาไม่ใช่กำหนดเกมโดยให้เขมรถอยออกไป คือไอ้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นมันเป็นเรื่องของทางทหาร แต่สุดท้าย เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันไม่ได้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น แต่มันไปพูดหนึ่งต่อสองแสน คุณจะใช้เรดาร์คุณจะใช้ จี พี เอส คุณจะใช้ดาวเทียม คุณจะใช้ส้นอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด สุดท้ายคุณก็ตายอยู่ที่หนึ่งต่อสองแสน คุณอย่าไปเชื่อไอ้พวกนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยบ้าบอคอแตกคุณอย่าไปเชื่อ ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับนะไม่รู้ว่ามันคิดได้เองหรือว่ามันไปรับงานมาผมไม่รู้ แต่แน่นอนครับมันก็มีคนกระโดดมาปกป้องแม้กระทั่งทูตบางคนเนี่ยเป็นอดีตทูตเนี่ยยังออกมานั่งกอดไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม บอกรัฐบาลทำถูกแล้ว มันทำถูกตรงไหนก็สุดท้ายมันโดนหนึ่งต่อสองแสนน่ะ อย่างปราสาทพระวิหารอย่างเงี้ยแทนที่จะรีบไปเอาคืนมาก็ทิ้งจนแม่งปลักหักพังกันไปหมดแล้ววันนี้มีโอกาสก็ไม่ทำกันและเดี๋ยวคุณดูสุดท้ายนะคุณดูสุดท้ายตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กันไม่ได้เรื่องเรื่องแผนที่เพราะแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันเป็นไม้กันหมาของของเขมร เสียมเนี่ยเข้าไปไม่ได้ แล้วคุณอย่าไปหวังพึ่งมงพึ่งม็อบนะไม่มีอยู่จริง นะครับม็อบหรือมันจะสู้นายทุน นายทุนมันควักตังมาเอ้ยมันเท่าไหร่วะมันมีกี่คนวะเฮ้ยจ่ายไปได้อ๋อนี่ม็อบกระโปกใช่ไหมอ่ะเอาไปร้อยล้าน เฮ้ยไอ้นี้แม่งชื่อฉันมันดีเว้ยเดี๋ยวมันปั่นขึ้น บอกมาได้สามร้อยล้านพอไหม เอาถึงเวลาบอกกับพี่น้อง วันนี้ยังไม่ถึงเวลาเรายังไม่ระอุ จับตาดูกันไปก่อนก็เหมือนกับไอ้ที่บอกยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยอะไรพอกูเห็นแม่งมาเป็นไหม เราจะไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวตารางเซนติเมตรเดียวก็ไม่เสีย นี่แหละเดี๋ยวเตรียมตัวเสียได้เลย ฮุนเซนทำหนังสือประท้วงสหรัฐปมยึดทรัพย์แสนล้านเหรียญอ๋อธรรมดาคือฮุนเซนเนี่ยต้องการให้อเมริกา หันมาสนใจ เขาอยากคุยกับอเมริกาเขามีเรื่องราวที่ต้องคุยกับอเมริกาอีกเยอะ เพราะว่าจีนเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้เอาเดี๋ยวเอาง่ายๆนะ วันนี้ มันมีพวกเขมรเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเริ่มแตกคอกันแล้ว สมรังสีก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ขายชาติสมรังสีเป็นบุคคลหนึ่งที่เอาแผ่นดินเขมรไปยัดไว้ในมือสหรัฐอเมริกา อเมริกาอาจจะนำเงินที่ไปยึดทรัพย์ได้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญคริปโตหรือไม่ว่าจะเป็นเหรียญบิตคอยอะไรพวกนี้อาจจะมาเป็นทุนรอนให้นายสมรังสีไปจัดการกับการเมือง ไอ้ฮุนเซนมันกลัวตรงนี้ เข้าใจไหม เพราะเงินมันอยู่ในมืออเมริกาและอเมริกาก็สนับสนุนสมรังสีและสุดท้ายนาโต้ก็เห็นด้วย พ่อนาโต้ก็คือโดนัลด์ทรัมป์เขาก็เห็นด้วยเขาก็เอากันตรงนี้ ไอ้จีนก็ไม่เอาฮุนเซนแล้ว แล้วคุณดูเดี๋ยววันนี้เนี่ยใครล่ะที่เป็นคนชวนสหรัฐมาเป็นพยานก็ไอ้นี่ไงฮุนมาเนตไง ฮุนมาเนตล่อนหนังสือไปที่สหรัฐและมาเลเซียโดยขอให้มาเลเซียออกหน้าไอ้มาเลเซียกับจีนมันก็รู้กันมันก็รู้กันมันก็เป็นคู่ค้ากัน แต่สุดท้ายมาเลเซียบอกไม่เอากูเลือกอเมริกาดีกว่า เอาเลือกก็เลือกไปก็เชิญอเมริกาไปแต่ว่าสุดท้ายไออันวาอิบราฮิมเนี่ยก็ออกมาพูดในฐานะประธานอาเซียนซึ่งแน่นอนจีนก็ไม่ได้อยู่ในอาเซียน อเมริกาก็ไม่ได้อยู่ในอาเซียนแต่ว่าเพื่อเพื่อความสงบสุขในของของอาเซียนก็ต้องอะไรฮะต้องมีการมาพูดมาเจรจากันโดยให้ โดยบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์จะมาเป็นสักขีพยาน เราเองไม่ทักท้วงอะไรเลยเราไม่ทักท้วงอะไรเลยว่าต้องเอาจีนมาด้วยนะเฮ้ยไม่ได้ อย่างคราวที่แล้วมันยังมีจีนมาเป็นผู้สังเกตการอเมริกามาเป็นคนสังเกตการแต่รอบนี้เขาไม่เอาเลยเขาเอาแต่อเมริกาเพราะมันมีเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากการลงนามในสันติภาพมันมีเรื่องค้าขายบางอย่างมันมีอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่างที่ไทยเนี่ยจะต้องไปพึ่งพาสหรัฐซึ่งนั่นก็หมายความว่าจีนเขาก็มองเราไม่ดีวันนี้เนี่ยเราเดินเกมพลาด วันนี้ประเทศไทยเดินเกมพลาด และเดี๋ยวถ้าเกิดแม่งมีการปฏิวัติรัฐประหารจริงนะครับในเขมรเนี่ยแล้วพลเอกเตียบันแม่งขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งกูบอกเลยนะคราวนี้แม่งหนักกว่าไอ้ฮุนเซนอีก คราวนี้หนักกว่าฮุนเซน แล้วคราวนี้เนี่ยอเมริกามันก็ไม่ยุ่งจำไม่ได้เหรอสมัยสงครามเวียดนามมันลากเราเนี่ยไปรบกับเวียดนามเนี่ย เวียดนามแม่งเกลียดคนไทยชิบหายเลยตอนนั้นน่ะบอกคนไทยเป็นคนชักศึกเข้าบ้านมัน ลากอเมริกาไปถล่มเวียดนาม ไปฆ่าคนเวียดนาม เสร็จสุดท้ายพอยุงไปยิงมาแม่งเงินหมด อเมริกาประชาชนเขาประท้วงกันทั้งประเทศ น่าจะเป็นในสมัยประธานาธิบดีนิกสัน ถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดขออภัยนะตอนนั้นอเมริกันแม่งประท้วงใหญ่เลยนะครับพูดง่ายๆว่าแม่งจะเผาตึกเผาบ้านเผาเมืองอ่ะ คือแม่งเกณฑ์คนไปเป็นทหารงบประมาณที่ใช้บริหารราชการแผ่นดินทุ่มไปกับสงคราม จนอเมริกาเงินหมดน่ะ เงินหมดอยู่ๆแม่งถอยกลับเลยเฮียบอกเฮ้ยเสียมไว้เราเลิกแล้วนะเรากลับบ้านของเราดีกว่าไม่ไหวหรอกคนของเราป่วยเป็นไข้ แม่งขนอาวุธแม่งขนกระสุนกลับบ้านหมดแม้แต่กระสุนปืนพกสั้นนัดเดียวลูกเล็กๆแค่นี้มันยังเก็บไปหมดเลย พออเมริกากลับไปเท่านั้นนะเวียดนามแม่งล่อเราเลย เวียดนามมันล่อเราทันทีเลยแล้วแม่งจับมือกับสปปลาวแม่งจับมือกับเขมร ที่ที่เพิ่งจะมาแดกข้าวบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะมานอนบ้านเราเนี่ย แม่งมายิงใส่เรา คิวบาแม่งก็เอาด้วย รัสเซียแม่งก็จะยิงเราอีก เวียดนามถล่มแหลกถามว่าเวียดนามมันเอาของมาจากไหน ก็ของตกค้างจากโซเวียต และที่สำคัญโซเวียตแม่งแอบสนับสนุนแม่งก็มายิงใส่เราแม่งก็มอบเอ้ยเวียดนามเว้ย เดี๋ยวเฮียมอบของไปนะ เองใช้เต็มที่ แม่งยิงเรากระจายเลยอเมริกาเคยทิ้งเรามาแล้ว อเมริกาชอบอ้างว่าไทยกับอเมริกามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งนับตั้งแต่เสร็จสิ้นสงครามโลก วันที่ยุติสงครามโลกครั้งที่สองวันนั้นอเมริกายังจะจับประเทศไทยแพ้เลยประวัติศาสตร์ถูกถอนการเรียนการสอนถูกถอดออกไปหมด ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย อเมริกานี่แหละครับแม่งจะล่อเราตอนนั้นน่ะ ผลประโยชน์บ้านเราเสร็จอเมริกาไปตั้งเยอะแยะ และถ้าเกิดไอ้ทำมาเมืองไทยก็หมายความว่าเหยียบจมูกจีนเราตบหน้าจีนเลยฉะนั้นเนี่ยไอ้สองมหาอำนาจเนี่ยมันต้องเชิญมาผมเชิญมาเหมือนกัน แสดงให้เห็นว่าเราเป็นมิตรทั้งสองฝ่าย อย่างที่เขมรพยายามจะเลียนแบบเราอะแต่เขมรมันไม่เหมือนเราตรงที่เขมรเนี่ยมันยกแผ่นดินให้คนอื่นไปหมดแล้ว ไอ้สมรังสีก็โดนคนเขมรที่อยู่ต่างประเทศโดนด่าเหมือนกันว่ามึงก็ขายแผ่นดิน แล้ววันนี้เองไอ้ฮุนเซนก็เป็นไงไอ้ฮุนเซนก็ขายไปเกลี้ยงแล้วมึงจะเอาอะไรอีกอะ
มันไม่มีประโยชน์กับประเทศไทยอ่ะ จะมีสสหรือไม่มีสส ก็มีค่าเท่ากัน ประเทศไทยมีแต่เสียประโยชน์ไม่ได้มีได้ประโยชน์ตรงไหนเลยก็นั่งโกหกตอแหลกันไปวันๆผมถึงบอกไงครับว่าประเทศเรามันมีปัญหาเพราะไอ้นักการเมืองเลวๆชั่วๆเนี่ยมันไม่พูดความจริง แต่ไม่รู้ใครไม่รู้นะศรีหศักดิ์พูดมากูยังไม่เชื่อเลยวันนั้นไปยืนด่าเขมรอยู่บนเวที ยู เอ็น ลงมาเท่านั้นเองไงบอกฮัลโหลหวัดดีเหมนเราเพื่อนกันนะ ใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวถึงเวทีอาเซียนเราก็จะเป็นเพื่อนกันแล้วทนอีกนิดนึง